ผมจะเริ่มจากตรงนี้เลยนะ คืนที่ผมได้ยินเรื่องทั้งหมด มันเป็นคืนเหมือนทุกครั้งที่พวกเรานัดมากินข้าวต้มดึกๆ แถวร้านหลังตลาด ร้านที่มีหลอดไฟสีเหลืองอมส้มแขวนห้อยอยู่เหนือโต๊ะสแตนเลสเก่าๆ เพดานก็เตี้ย แอร์ไม่มี มีแค่พัดลมเพดานที่หมุนแบบสั่นๆ เหมือนจะหลุดลงมาได้ตลอดเวลา คืนวันนั้นฝนยังโปรยๆอยู่ ฟังแล้วเหงาๆหน่อย กลิ่นควันมอเตอร์ไซค์กับกลิ่นขิงจากหม้อข้าวต้มมันลอยปะปนกันไปหมด เสียงช้อนกระทบถ้วยดังเป็นจังหวะ ทำให้บรรยากาศมันดูบ้านๆปกติทุกอย่าง ยกเว้นอยู่เรื่องเดียว นนท์เดินเข้ามาด้วยหน้าแบบที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน ผิวเขาซีดจนเห็นเส้นเลือดตรงขมับชัดๆ ตาแดงเหมือนอดนอนมาหลายคืน เสื้อทำงานก็ยับจนกาวในป้ายชื่อแทบหลอกออกจากอกเสื้อ เขาวางตัวลงบนเก้าอี้ฝั่งตรงข้ามผมแบบเหนื่อยมาก เหมือนนั่งปุ๊บจะหลับปั๊บ แต่ลมหายใจเขาสั้นๆ รัวๆ เหมือนคนยังไม่พ้นอาการตกใจ ผมเลยถามไปว่า มึงโอเคปะเนี่ย หน้ามึงเหมือนคนเพิ่งหนีตายมาเลยนะ นนท์ไม่ยิ้มไม่พูดไม่ตอบอะไรเลย เขานั่งเอามือกุมหัว แล้วก็หายใจเข้าลึกๆ เหมือนกลั้นสะอื้น ก่อนหยิบถุงยาออกมาจากกระเป๋ากางเกงโยนลงบนโต๊ะให้ผมดู ยาพวกนั้นเป็นยาคลายกังวล ยานอนหลับแบบที่หมอไม่ค่อยจ่ายให้ใครง่ายๆ ผมถามอีกครั้ง มึงเป็นอะไรมา ใครทำอะไรมึง เขาส่ายหัวช้าๆ แล้วมองหน้าผมแบบเอาจริง เหมือนจะบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องตลก ไม่ใช่เรื่องเล่าเพลินๆ เขาเอื้อมมือมาจับแขนผมเบาๆ แล้วพูดว่า กูไม่อยากเล่าเองแล้ว มึงเล่าแทนกูที เรื่องนี้กูไม่อยากพูดซ้ำอีกแล้ว กูแค่อยากลืมมัน ผมได้แต่พยักหน้า แล้วนนท์ก็เริ่มเล่าทุกอย่างให้ผมฟังในคืนนั้นเอง ความยาวร่วมสองชั่วโมง ผมจำได้ทุกคำ มันติดอยู่ในหัวจนวันนี้ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมคืนนี้ ผมถึงมานั่งเล่าแทนเขาอยู่ตรงนี้ นนท์เล่าว่า วันนั้นเขาเลิกงานเกือบสี่ทุ่มกว่า ฝนตกหนักตั้งแต่หัวค่ำ เวลาแบบนั้นรถไฟฟ้าปิดแล้ว แท็กซี่ก็ไม่รับเพราะน้ำเริ่มท่วมข้างทาง เขาเลยพยายามไปที่ป้ายรถเมล์เผื่อจะมีรถเที่ยวสุดท้ายผ่าน เขาบอกว่าตอนยืนรอเขารู้สึกแปลกๆตั้งแต่แรก เหมือนมีคนยืนอยู่ข้างหลัง ทั้งที่พอหันไปก็ไม่มี ลมก็ไม่มี แต่เสื้อเขาเย็นจนชื้น เสียงฝนก็ดังจนฟังไม่รู้ว่ามีเสียงอะไรปะปนอยู่บ้าง ประมาณห้าทุ่ม รถเมล์สายหนึ่งก็เลี้ยวเข้ามา เขาจำได้ว่ามันเป็นสายที่เขาไม่ค่อยขึ้น แต่พอเห็นหน้ารถ เขาบอกว่ามันเหมือนรถจะดับเอาได้ทุกเมื่อ ไฟหน้าเป็นสีเหลืองซีดๆกระพริบอยู่ตลอด เหมือนรถเก่าอายุหลายสิบปีที่หมอชิตยังไม่ควรให้ใช้งานแล้วด้วยซ้ำนนท์ลังเล แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจขึ้น เพราะไม่เหลือทางเลือก ทันทีที่เท้าก้าวขึ้นบันไดรถ เขาบอกว่าได้กลิ่นเหม็นอับแบบหนักมาก เหมือนกลิ่นเบาะเปียกฝนเก่าๆ รวมกับกลิ่นสนิมบนเหล็ก กลิ่นแบบนี้ถ้าใครเคยนั่งรถเมล์เก่าๆ น่าจะคุ้น แต่นนท์บอกว่ากลิ่นนี้มันแรงเกินปกติ เหมือนรถไม่ได้เปิดประตูทิ้งไว้มาหลายวัน บรรยากาศในรถก็ประหลาด ไฟในรถเป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์บางหลอดติด บางหลอดดับ มีเสียงหึ่งๆอยู่ข้างบนหัว แล้วแสงมันก็กระพริบทำให้เห็นผู้โดยสารเหมือนภาพกระตุกกระตุก ผู้โดยสารนั่งเรียงอยู่ประมาณ เจ็ดแปด คน แต่ทุกคนเงียบกริบ เหมือนตั้งใจฟังอะไรบางอย่าง ไม่มีใครถ่ายมือถือ ไม่มีใครขยับ บางคนนั่งตัวแข็ง จนดูอึดอัด ตอนนนท์เดินไปนั่งเบาะหลัง เขาบอกว่าเขารู้สึกเย็นขึ้นทันที ทั้งที่แอร์ไม่ได้แรงอะไรเลย เป็นความเย็นแบบเย็นลึกดียิงในกระดูก เหมือนตอนยืนในห้องเก็บศพ หรือบางทีเหมือนมีคนเปียกน้ำมายืนอยู่ข้างหลังลมหายใจห่างแค่คอ บนรถเงียบมาก นนท์ได้ยินแต่เสียงใบปัดน้ำฝนลากผ่านกระจกไปมา เสียงครืด ครืด ช้าๆ เหมือนรถกำลังปัดน้ำที่เหนียวผิดปกติ เขาบอกว่าตอนนั้นเขายังคิดในใจว่า เออ กลางคืนก็เงียบแบบนี้แหละ ไม่มีอะไรหรอกกูคิดมากเอง แต่ความเงียบมันนานผิดปกติ และไม่นานเขาก็เริ่มสังเกตอะไรบางอย่างเข้า ตอนมันเริ่มขึ้น มันเริ่มแบบเนียนๆนี่แหละ ไม่ใช่ผีโผล่มาตุ้มแจ้ ไม่มีเสียงกรี๊ดไม่มีอะไรแบบนั้นเลย มันเริ่มจากผู้โดยสารคนหนึ่งชายวัยกลางคนนั่งตรงหน้าต่างด้านซ้าย เอาหน้าแนบกระจกเหมือนคนเหนื่อยๆพักสายตา แต่แต่กระจกไม่เกิดลมหายใจเป็นฝ้าเลยแม้แต่นิดเดียว นนท์มองอยู่พักหนึ่ง ความสงสัยเริ่มกัดกินความกลัวเข้ามาทีละนิด เขาพยายามมองหน้าอีกคน หญิงสาวผมยาวปิดแก้มครึ่งหน้า ผมเธอยาวปิดแก้มครึ่งหน้า แต่ตอนรถผ่านไฟถนน เงาของเธอที่สะท้อนบนกระจกฝั่งตรงข้าม มันขยับไม่ตรงกับตัวจริง เงายังนั่งนิ่ง แต่ตัวจริงเหมือนจะเอนไปตามแรงรถ นนท์เริ่มรู้สึกไม่ดี กลิ่นสาบน้ำขังเริ่มโชยมาเรื่อยๆ เหมือนน้ำท่วมขังอยู่ใต้ฟุตบาทหลายวัน กลิ่นค่อยๆหนักขึ้นทีละวินาที เขาบอกว่าอากาศเย็นจนผิวเขาลุกสู้ ไม่ใช่เย็นแบบแอร์ แต่เย็นจากอะไรบางอย่างข้างหลัง เย็นแบบแปลกมาก เหมือนลมหายใจที่ไม่มีเสียง จนสุดท้าย นนทนนั่งเฉยไม่ได้ เขาเหลือบมองกระจกข้างรถอีกทีแล้วพูดกับตัวเองในใจว่า มึงคิดมาก ทุกคนก็ปกติเท่านั้นแหละ แต่ในวินาทีต่อมา เขาได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ เบามากจนเหมือนลอยมากับลมหรือพวกเราคิดไปเองก็ได้ เสียงผู้หญิงแก่ดังแผ่วๆที่ข้างหูนนเน อย่านั่งใกล้เขา พวกเขาไม่หายใจกันหรอกลูก ตอนนั้นนนท์บอกว่าหัวใจเขาเหมือนหยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะ เพราะเขามั่นใจมากว่าไม่มีใครนั่งข้างหลังเขาเลยตั้งแต่ขึ้นรถ แต่เสียงนั้นดังอยู่ตรงหลังหูชัดๆ ชัดแบบรู้สึกถึงลมหายใจเย็นรดต้นคอ เขาหันกลับไปทันที และสิ่งที่เห็นทำให้เขานิ่งค้าง ในเบาะที่ควรจะว่าง ตอนนี้มี หญิงแก่ผิวซีดนั่งอยู่ แกนั่งก้มหน้า มือชันเล็กน้อย ผิวแกซีดจนเหมือนแช่น้ำมานาน และแกค่อยๆเงยหน้าขึ้น แต่ก่อนที่นนท์จะมองเห็นเต็มๆ ไฟในรถก็ดับวูบหนึ่ง ทั้งรถมืดสนิท ได้ยินแต่เสียงฝนกระแทกหลังคา เสียงลมหายใจของตัวเองดังในหู และความรู้สึกเหมือนทุกคนบนรถกำลังลุกขึ้น พอไฟติดกลับมาอีกครั้ง ผู้โดยสารทั้งคัน หันมาทางนนท์พร้อมกัน พร้อมกันหมด มุมเดียวกัน เหมือนถูกสั่ง และนนท์รู้ มันเป็นจุดเริ่มต้นของคืนที่เขาอยากลืมมากที่สุดในชีวิต
นนท์เล่าว่า วินาทีที่ไฟในรถติดกลับมาใหม่ มันเหมือนโลกหยุดหมุนไปชั่วครู่ ผู้โดยสารทั้งคัน ที่ก่อนหน้านี้นั่งนิ่งเหมือนซากตุ๊กตา ตอนนี้พวกเขาหันมามองนนท์พร้อมกันทุกคน ความเงียบในรถไม่ได้เป็นแค่เงียบธรรมดา แต่มันเป็นเงียบแบบที่ได้ยินเสียงเลือดวิ่งในหูตัวเอง เงียบแบบที่รู้สึกได้ถึงความว่างเปล่า เหมือนถูกโยนมาอยู่ในที่ที่ไม่มีคนมีชีวิตอยู่เลย นนท์บอกว่าตอนนั้นเขากลืนน้ำลายไม่ลง คอแห้งจนแทบขยับไม่ได้ แต่ตาก็ยังจับจ้องกับผู้โดยสารกลุ่มนั้น ในหัวเขามีความคิดเดียวเท่านั้น นี่มันตัวอะไรกันวะ ผู้โดยสารคนแรกที่นั่งใกล้สุด ชายวัยกลางคนที่ซบกระจกนะครู ตอนนี้ใบหน้าเขาบิดเบี้ยว เหมือนแก้มกับคางมันไหลลงมา น้ำใสๆไหลออกจากปากอย่างช้าๆ ไม่ใช่น้ำลาย เหมือนน้ำที่ซึมออกมาจากรูแผลเก่าๆที่ยังไม่แห้งดี เขายังนั่งนิ่งอยู่ แต่ลูกตาชัดเจนมาก ลูกตาไม่ขยับ ไม่กระพริบ ไม่มีความชุ่มเหมือนของคนเป็น เหมือนลูกแก้วขุ่นๆฝังอยู่ในเบ้า หญิงสาวผมยาวที่ผมบอกว่ากระจกสะท้อนงามไม่ตรง ตอนนี้เธอเริ่มยกนิ้วขึ้น ช้า มาก จนเหมือนภาพ slow motion ผมที่เปียกชื้นลูบไปกับแก้มเธอ แต่ปลายผมบางปอยยังหยดน้ำลงบนขา หยดลงบนพื้นแล้วมันไม่แตก มันเป็นหยดที่คงรูปเหมือนน้ำเกลือหยดลงบนพื้นโลหะแล้วกลายเป็นเม็ดกลมๆ ผู้โดยสารคนอื่นๆ บางคนตัวเอียงจนเกือบตกจากเบาะ บางคนหลังงอเหมือนกระดูกหักมานาน บางคนมีคราบสาหร่ายติดตามคอ เสื้อ และผม ภาพนั้นมันรวมกันเป็นสิ่งเดียวที่นนท์บอกว่าเขาจะไม่มีวันลืม ผู้โดยสารทั้งหมดบนรถ เหมือนคนที่เพิ่งขึ้นมาจากน้ำ น่าจะนานแล้วด้วย นานจนเนื้อเริ่มยุ่ย แต่ยังขยับอยู่ได้ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรียกว่าขยับ หรือแค่ไหลไปตามแรงกระตุกของร่างที่เน่า เสียงเดียวที่ดังขึ้นมาท่ามกลางความเงียบ ตอนที่ทุกคนบนรถกำลังหันมามองนนท์นั่นเอง เสียงดังตึก ตึก เบาๆ ก็ดังขึ้นมาจากด้านหลังสุดของรถ เป็นเสียงเหมือนไม้เคาะกับโลหะ ช้าๆ สม่ำเสมอ เหมือนจังหวะหรือสัญญาณเรียกอะไรสักอย่าง นนท์ไม่อยากหัน แต่เขาบอกว่าเหมือนแรงบังคับ เหมือนมีใครจ้องบังคับให้เขาต้องหันไปดู ไม่หันไม่ได้ พอหันไปเท่านั้นแหละ เขาเห็นหญิงแก่ที่นั่งหลังเขาเมื่อตอนแรก ตอนที่ไฟดับก่อนหน้านี้ แต่ตอนนี้ แกไม่ได้ก้มหน้าแล้ว แกมองนนท์เต็มๆ ด้วยตาโบลึกเข้าไปข้างใน ผิวแกยับยนแบบแปลกๆมาก ยับยนแบบไม่มีทิศ ไม่มีแนว เหมือนผิวโดนน้ำกัดจนยุ่ย แกเดินไม่ได้ แต่ใช้มือทุบพื้นเป็นจังหวะ นั่นแหละคือเสียงตึกที่เขาได้ยิน แกค่อยๆ อ้าปาก เหมือนจะบอกอะไร แต่เสียงที่ออกมากลับเป็นเสียงลมหายใจฟองๆในคอ เหมือนคนที่มีน้ำขังเต็มปอด เสียงแห้งมาก แต่เป็นคำพูดที่นนท์จำได้ทุกคำ ลง อย่าขึ้นมาเลยลูก ลงไปก่อน คนขับจะรู้ ทันทีที่แกพูดจบ ทั้งรถก็สั่นวูบ เหมือนมีอะไรหนักมากๆ กระแทกมาจากด้านล่างตัวรถ ทีเดียว แรงมาก จนเบาะหลายตัวกระดกขึ้น ผู้โดยสารทุกคนนิ่งเหมือนเดิม แต่ตาพวกเขาค่อยๆ ขยับตามแรงกระแทก เหมือนลูกตามันไหลไปตามแรงกระแทก เหมือนมันไม่ยึดกับเบ้าอีกแล้ว นนท์บอกว่าเขาหัวใจเต้นเร็วมาก เหมือนจะเป็นลม แต่มือเท้าก็ชามึนจนขยับไม่ออก ตอนนั้นเขาคิดแค่ว่า กูต้องลงจากรถให้ได้ ก่อนมันจะไปไกลกว่านี้ แต่ปัญหาคือ ประตูหน้าปิด ประตูหลังปิด เสียงเครื่องรถยังเดินอยู่ แต่รอบตัวเหมือนมีแค่หมอกจางๆกับความมืด เขาเริ่มรู้ตัวว่า รถมันไม่ได้อยู่บนถนนปกติแล้ว ง้างตาออกไปมองข้างทาง แต่หน้าต่างด้านนอกดำสนิท ไม่ใช่ท้องฟ้ายามค่ำ ไม่ใช่ตึก ไม่ใช่ถนน มันดำแบบไม่มีอะไรอยู่เลย ดำแบบหลุดจากโลกจริง เหมือนรถกำลังวิ่งอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ควรมีอยู่จริง และความเงียบแปลกๆก็กลับมาอีกครั้ง เงียบแบบกดทับ เหมือนรถกำลังวิ่งอยู่บนทางลึกลับที่มีแต่คนตายโดยสารกันอยู่ ตอนนั้นเอง คนขับรถหันกลับมาดูนนท์ในกระจกมองหลัง เป็นครั้งแรกที่เห็นหน้าเขาชัดๆ และนนท์รู้ทันทีว่า คนขับไม่ได้หายใจเช่นกัน หน้าผากเขาเปียก ไม่ใช่เหงื่อ แต่เป็นหยดน้ำไหลลงมา หยดแล้วหยดอีกไม่หยุด ราวกับเขาเพิ่งขึ้นมาจากแม่น้ำเดียวกับผู้โดยสารทุกคน แล้วรถก็ลดความเร็วลงทีละนิด ช้า ช้ามาก เหมือนจะให้โอกาสนนท์ลงก่อนถึงที่หมาย ทันทีที่รถเริ่มชะลอ หญิงแก่ข้างหลังนนท์คว้าเอาแขนเขาไว้ แล้วพูดด้วยเสียงขาดหาย ถ้ามึงยังอยู่บนรถ ตอนมันถึงสถานีสุดท้าย มึงจะไม่ได้กลับบ้านอีกแล้ว เสียงผู้โดยสารทั้งคัน ดังประสานกันเบาๆ เหมือนลมหายใจหลายสิบคน พยายามออกเสียงคำเดียวกัน สถานีสุดท้าย
เขาบอกว่าตอนนั้นหัวใจเขาเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก มือชากว่าครึ่ง แต่สมองยังรับรู้ทั้งหมด ชัดเกินไปด้วยซ้ำหลังจากหญิงแก่บอกว่า อย่าอยู่บนรถตอนถึงสถานีสุดท้าย เสียงทุกอย่างในรถ เงียบกริบ เงียบจนเหมือนเสียงของโลกภายนอกโดนปิดสวิตช์แต่จู่ๆนนท์ก็ได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้นมาจากใต้ท้องรถ เป็นเสียง ชีด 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 เหมือนมีน้ำไหลเข้ามาเรื่อยๆ ไหลแรงขึ้น แรงขึ้น เหมือนรถถูกลากผ่านอะไรชื้นเย็นและเหนียว นนท์ไม่กล้าก้มดู เขากลัวว่าถ้าคุกเข่าลงบนพื้น มันจะมีมือคว้าเขาจากใต้เบาะ แสงมันติดติดดับดับๆ เหมือนจะขาด แต่ทุกครั้งที่ไฟติด เงาของผู้โดยสารทั้งคัน จะยาวขึ้น ยาวขึ้น จนแทบจะถึงเพดาน บางเงาไม่มีหัว บางเงามีหัวแต่หมุนกลับหลัง บางเงาดูเหมือนงอผิดรูป เหมือนคนจมน้ำจนกระดูกเบี้ยว แต่ร่างจริง ๆ ของพวกเขา นั่งนิ่งเหมือนคนหมดลมหายใจมานานแล้ว ผู้หญิงผมยาวที่นั่งข้างกระจก เริ่มยกมือขึ้นช้าๆ เหมือนโดนน้ำถ่วง และเธอก็ชี้นิ้วไปที่นนท์นิ้วของเธองอผิดรูป เล็บยาวจนปลายเป็นสีเขียวคล้ำ เธอชี้นิ้ว แล้วอ้าปากกว้างมาก ใหญ่พอที่นนท์เห็นถึงลิ้นที่เปื่อยยุ่ย และฟันบางซี่หลุด จนเป็นรอยดำ จากนั้นเสียงกระซิบเบาๆ ก็ดังจากทางคันรถ พร้อมกัน เสียงเหมือนคนสิบกว่าคน กระซิบใต้น้ำถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงสถานีสุดท้ายแล้ว ทั้งที่รถยังไม่หยุดสนิทด้วยซ้ำหน้าเขาใกล้นนท์พอที่เห็นทุกอย่าง ดวงตาเขาขุ่นเหมือนน้ำคลองเก่า ผิวซีดจนเห็นเส้นเลือดสีม่วงไหลตามขมับ ฟองน้ำผุดขึ้นที่ริมฝีปาก ทุกครั้งที่เขาหายใจ แต่สิ่งที่ทำให้นนท์แทบจะปล่อยโฮ คือคนขับ ยิ้ม ยิ้มแบบอมฟองน้ำอยู่นั่นแหละ เหมือนคนจมน้ำนานจนสูดหายใจไม่ได้ เขาพูดด้วยเสียงแห้งๆ แต่ก้องทั้งหัว มาถึงแล้ว ลงได้แล้ว รถค่อยๆชะลอ แล้วหยุดสนิท เสียงเครื่องดับวูบ ทันทีที่เงียบ ความเย็นรอบตัวก็เหมือนลดลงเกือบสิบองศาในทีเดียว นนท์บอกว่าตอนนั้นเขามองไปนอกหน้าต่าง ทั้งที่กลัวจะเห็นอะไรที่ไม่ควรเห็น ภาพที่เห็นคือ สถานีรถเมล์เก่าๆ ตั้งอยู่กลางที่โล่ง มืดสนิท มีแต่เสาไฟล้มพัง หลังคาแหว่งเป็นรู ไม่มีบ้านคน ไม่มีถนน ไม่มีไฟ เหมือนสถานีที่ถูกทิ้งมานานหลายสิบปี แต่กลับมีสัญลักษณ์แปลกๆขีดเขียนเต็มพื้นผิวถนน รูปวงกลมไขว้กันเป็นชั้นๆ เหมือนลายเรียกวิญญาณ ตรงป้ายรถเมล์เขียนว่า สถานีสุดท้าย รับเฉพาะผู้โดยสารใหม่ นนท์มือสั่นจนแทบเปิดประตูไม่ออก แต่ประตูมันเปิดเอง เปิดช้าๆ เหมือนมีใครดึงจากข้างนอก ลมเย็นเปียกๆพัดเข้ามา เป็นลมที่มีกลิ่น เหมือนตะไคร่น้ำผสมกับกลิ่นเน่าอ่อนๆ เหมือนกลิ่นของเก่าที่ทิ้งศพไว้หลายวัน ผู้หญิงแก่ที่นั่งหลังนนท์คว้าแขนเขาแน่นจนเจ็บ เธอพูดเบาๆแทบไม่ได้ยิน อย่าลงลูก ถ้าลงจะไม่ได้กลับ แต่ทันทีที่เธอพูดจบ มือของคนที่อยู่เบาะหลังอีกฝั่งค่อยๆเอื้อมลากผ่านหลังเบาะ ช้ามาก เหมือนนิ้วซีดๆของมันเลื้อยมาที่ไหล่นนท์อย่างตั้งใจ เหมือนจะดึงให้ลงไป แต่สิ่งที่ทำให้นนท์ขนลุกจนยิ้มไม่ไหว คือนิ้วนั้น เย็นแบบน้ำแข็ง และมีเศษตะไคร่น้ำติดอยู่เต็มปลายเล็บ เขาเผลอหันไปมองผู้โดยสารคนนั้น และเห็นชัดว่าใบหน้ามันแหว่งเป็นรูใหญ่ริมแก้ม รูที่น้ำไหลซึมออกมาตลอดเวลา เหมือนรูโดนปลาแทะอยู่ใต้คลอง มันก็ค่อยพูดกับนนท์ลงมา มึงยังไม่ได้ลง เสียงนั้นเป็นเสียงฟองน้ำปะทุจากในคอ ไม่ใช่เสียงคนเป็น รถเหมือนโดนอะไรหนักมากกดอยู่ด้านล่าง ดึงแรงจนรถจะคว่ำ เสียงดังครืด เหมือนท้องรถถูกลากไปบนพื้นคอนกรีตหยาบๆ นนท์รู้ทันที รถกำลังถูกดึงลงไปใต้ดิน หรือไม่ก็ใต้น้ำ เขาไม่รออะไรอีก เขากระชากมือหญิงแก่ ลุกขึ้นยืน โดดลงจากรถทันทีที่รถเอียงไปอีกข้าง ตอนเท้ากระทบพื้นนอกตัวรถ พื้นเป็นน้ำตื้นๆเย็นจัด ย่ำแล้วเหมือนย่ำบนโคลน โคลนที่มีฟองลอยขึ้นมาเหมือนใครหายใจอยู่ใต้ดิน เขาหันไปมองรถ รถเมล์ทั้งคันกำลังจมลงใกล้กับพื้นถนนช้าๆ เหมือนพื้นไม่ใช่ดิน แต่เป็นผิวน้ำสีดำที่ดูดทุกอย่างลงไป ผู้โดยสารก็ค่อยลุกขึ้นยืนในขณะที่รถกำลังจม แต่ขาของพวกเขาไม่งอ เดินไม่ได้ เหมือนถูกแขวนไว้ที่เส้นเชือกที่มองไม่เห็น ทุกคนหันหน้าเข้าหานนท์พร้อมกัน ทุกหน้าเต็มไปด้วยคราบน้ำ ผิวซีดเหมือนจมน้ำมาหลายวัน ตาไม่มีแวววิชีวิต พวกเขาพูดประโยคเดียวพร้อมกัน เสียงก้องเหมือนสะท้อนจากก้นน้ำลึก มึงยังไม่ได้ลง เป็นประโยคที่ทำให้นนท์อยากจะร้องไห้ให้ดังที่สุด แต่ไม่มีเสียงไหนออกมาเลย เพราะความกลัวมันบีบคอจนพูดไม่ได้ รถเมล์กำลังจมครึ่งคันแล้ว และผู้โดยสารทุกคนก้าวเข้ามาใกล้มากขึ้น แม้เท้าของพวกเขาจะไม่แตะพื้นก็ตาม และตอนที่นนท์คิดว่ากำลังจะถูกลากลงไปกับพวกมัน เสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลัง เสียงคนจริงๆ เสียงผู้ชายแก่ๆ เสียงตะโกน เฮ้ย มึงวิ่งมานี่ อย่าอยู่ตรงนั้น เสียงนั้นคือสิ่งเดียวที่ดึงนนท์ออกมาจากความตาย
หลังชายแก่เล่าเรื่องทั้งหมดให้นนท์ฟัง เขาก็เดินหายไปในความมืด เหมือนไม่เคยมีอยู่จริง ไม่เหลือแม้เงาให้มองตาม นนท์นั่งอยู่ที่พื้นถนน เหงื่อเย็นไหลตามขมับ แม้อากาศจะเย็นจนมีหมอก หัวใจเต้นแรงเหมือนจะกระแทกออกมานอกอก เขาบอกผมว่า ตอนนั้นทั้งตัวชาหมดทุกส่วน ไม่ใช่เพราะกลัวผี แต่เป็นเพราะความจริงที่ชายแก่เล่าให้ฟัง มันตรงกับสภาพจิตใจของเขาแบบน่ากลัว เขาไม่ได้อยากตาย แต่ลึกๆตอนนั้น เขารู้สึกเหมือนอยากหายไปจากโลกนี้สักพัก หนีจากความวุ่นวาย หนีจากความพังที่รุมเร้า และนั่นคือช่องว่างที่ดึงรถเมล์คันนั้นเข้ามาหาเขา ภาพผู้โดยสารนิ่ง ๆ ที่เหมือนคนแช่น้ำจนเสียงฝืน ภาพผู้หญิงที่ส่งเสียงครืดต่ำราวกับกลืนน้ำ เสียงรองเท้ากระทบพื้นเปียก ที่ตอนนั้นเขาคิดว่าเป็นพื้นรถเมล์แต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่ามันคือพื้นคลองที่อยู่ใต้ถนนเส้นนี้ นนท์บอกว่าตอนวิ่งหนี เขามองไม่เห็นถนนแล้ว พื้นกลายเป็นเงาน้ำสีดำ เย็นเหมือนน้ำแข็ง และลึกจนเขารู้สึกว่า ถ้าหยุดเพียงเสี้ยววินาที เขาจะตกลงไปแบบไม่มีวันกลับ และที่เขายังรอดอยู่ตอนนี้ เป็นเพราะเสียงผู้หญิงแก่คนนั้น เสียงที่ไม่ใช่ของคน แต่เต็มไปด้วยความหวังดี เหมือนเสียงแม่แก่ๆที่เป็นห่วงลูกหลาน เขาบอกว่าตอนคืนนั้นพอถึงบ้าน เขานั่งนิ่ง ๆ อยู่หน้าห้องเป็นชั่วโมง ไม่พูดกับใคร ไม่แม้แต่จะเปิดไฟ เหมือนหัวใจยังติดอยู่บนถนนเปียกๆเส้นนั้น หลังจากวันนั้น เขาไม่กล้าพูดเล่นอีกแล้วว่า อยากหายไปไหนสักที่ และเขาไม่เคยเดินกลับบ้านทางลัดเส้นนั้นอีกเลย แม้แต่ตอนกลางวัน ผมฟังจนจบ คือขนลุกทั้งตัว โดยเฉพาะตอนที่นนท์พูดทิ้งท้ายว่า เพื่อนเอ๋ย ถ้าวันไหนแกเห็นรถเมล์คันไฟล่มนั่น จอดช้าๆชะลอชะลอข้างตัว แล้วผู้โดยสารบนรถกำลังหันหน้ามองแกพร้อมกัน อย่ามองตอบ อย่าขึ้น เดี๋ยวแกจะไม่ได้กลับมานั่งกินข้าวต้มแบบคืนนี้อีกเลย ผมนั่งเงียบไปพักใหญ่ ได้ยินเสียงช้อนกระทบชามข้าวต้มเบาๆ ลมตีเข้าหลังร้าน จนรู้สึกเหมือนมีใครยืนอยู่มุมห้อง แต่ผมก็เล่าให้พวกคุณฟังตามที่นนท์ฝากไว้ แบบไม่ตัดไม่เติม เพราะเขาบอกว่า ถ้ามันช่วยเตือนใครสักคนได้ ก็ถือว่าดีกว่าปล่อยให้เรื่องนี้เงียบหายไป เหมือนคนบนเรือเมื่อ สามสิบ ปีก่อน เพื่อนๆว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงไหม หรือเป็นภาพหลอนจากจิตใจอ่อนล้าของนนท์กันแน่ คิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ แล้วเรื่องหน้าจะเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังครับ